เรามาเริ่มเลยแล้วกันเนาะเมื่อวานนะครับ เราทบทวนสูตรนิดนึงนะครับ เรามีความรู้ว่านะครับ ถ้าเราจะหาขนาดของเวกเตอร์ u บวกกับเวกเตอร์ v ทั้งหมดกำลังสองนะครับ จะมีค่าเท่ากับขนาดของเวกเตอร์ u ทั้งหมดกำลังสองบวกขนาดของเวกเตอร์ v ทั้งหมดกำลังสองนะครับ แล้วก็บวกสองเท่าของเวกเตอร์ u dot กับเวกเตอร์ v นะครับ ซึ่งในที่นี้เราสามารถนะครับที่จะแตกต่อนะครับในพจน์ของ u v ได้เป็นขนาดของ u กำลังสองบวกขนาดของ v กำลังสองแล้วก็บวกสองเท่าของขนาดของ u คูณขนาดของ v คูณกับ cos theta นะครับ เมื่อ theta ตรงนี้นะครับเป็นมุมที่เวกเตอร์ u ทำกับเวกเตอร์ v นั่นเองนะครับ แต่ถ้าตรงกลางของเรานะครับเป็นขนาดของเวกเตอร์ u ลบกับเวกเตอร์ v นะครับ มันจะมีอิทธิพลต่อพจน์สุดท้ายนะครับหนึ่งพจน์เนาะ อ่าเรามาดูโจทย์ครับกำหนดเวกเตอร์ u และเวกเตอร์ v นะครับเป็นเวกเตอร์หนึ่งหน่วยครับ อ่าแล้วก็ทำมุมหนึ่งร้อยยี่สิบองศากับเวกเตอร์ v นะครับ จงหาว่าเวกเตอร์ u นะครับ เอยจงหาขนาดของเวกเตอร์ u ลบเวกเตอร์ v นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เริ่มจากการที่เรามี สูตรเนาะ สูตรซึ่งเราพิสูจน์มาแล้วนะครับ อันนี้อาจจะต้องจำนิดนึงนะครับ จากครับ โจทย์ถามหาขนาดของ u ลบ v ถูกไหมครับ แต่เราไม่มีสูตรขนาดของ u ลบ v เรามีเพียงสูตรขนาดของ u ลบ v ทั้งหมดกำลังสองถูกไหมครับ เท่ากับขนาดของ u กำลังสองบวกขนาดของ v กำลังสองลบสองเท่าของ u v ซึ่ง u v คือขนาดของ u คูณขนาดของ v แล้วก็คูณกับ cos ของ theta ครับ เมื่อ theta เป็นมุมที่เวกเตอร์ u ทำกับเวกเตอร์ v นั่นเองนะครับอ่ะครูจะได้ครับ จะได้ขนาดของเวกเตอร์ u ลบเวกเตอร์ v ทั้งหมดกำลังสองนะครับ เท่ากับขนาดของเวกเตอร์ u เมื่อกี้นะครับ ถ้าเหลือบไปดูโจทย์เนาะเราจะพบว่าเวกเตอร์ u กับเวกเตอร์ v เป็นเวกเตอร์หนึ่งหน่วยถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นขนาดของ u ก็คือหนึ่งหน่วยถูกไหมครับ ของ v ก็เป็นหนึ่งหน่วยครับ อ่าลบสองเท่าของขนาดของ u คูณขนาดของ v ครับ คูณ cos ของหนึ่งร้อยยี่สิบองศาถูกไหมครับ ซึ่งเป็นมุมที่เวกเตอร์ u ทำกับเวกเตอร์ v นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นครับทำไปทำมาครูจะได้ขนาดของเวกเตอร์ u ลบเวกเตอร์ v นะครับ ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับสามหน่วยครับ นั่นคือ อ่า ขนาดของเวกเตอร์ u ลบเวกเตอร์ v ก็จะเท่ากับ square root สามครับ หน่วยครับนะฮะ จบแล้วครับ ข้อหนึ่งผ่านพ้นไปได้แบบง่ายๆนะครับ ไม่ได้มีอะไรมากแค่เป็นการฝึกใช้สูตรธรรมดาธรรมดานะครับ ตัวอย่างต่อไปครับ บอกว่ากำหนดขนาดของ u เท่ากับแปด ขนาดของ v เท่ากับสาม แล้วก็ขนาดของ u บวก v เท่ากับเจ็ดครับ จงหาผลการ dot กันของเวกเตอร์ u กับเวกเตอร์ v ครับ อ่ะ ซึ่งเหมือนเดิมครับครูก็เริ่มจากสูตรที่เรามีอยู่ เรามีตัวนี้นะครับโจทย์กำหนดมาเป็นขนาดของ u บวก v เนาะเพราะฉะนั้นครูก็อ้างครับ จากสูตรที่เรามีอยู่คือจากขนาดของ u บวก v ทั้งหมดกำลังสองครับเท่ากับขนาดของ u กำลังสองบวกขนาดของ v กำลังสองบวกสองเท่าของ u v ครับ อันนี้คือสูตรเดิมถูกไหมอ่าแต่โจทย์ต้องการหานะครับ u v เพราะฉะนั้นครับครูก็ต้องย้ายนิดนึงครับ u v ของครูก็ต้องเท่ากับขนาดของ u บวก v นะครับทั้งหมดกำลังสองครับ ลบขนาดของ u กำลังสองลบขนาดของ v กำลังสองแล้วก็ทั้งหมดหารด้วยสองนั่นเองครับ ก็คือย้ายข้างไปมานั่นเองนะครับอย่าลืมว่าสูตรเนี้ยมันมันใช้แค่สูตรเดียวแต่มันสามารถแปลงร่างได้หลากหลายถูกไหมครับขึ้นอยู่กับโจทย์ว่าโจทย์ต้องการให้เราหาอะไรนะตอนนั้นนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นครับครูก็แทนค่าไปเลยครับ u v ครับอ่าก็จะเท่ากับเจ็ดยกกำลังสองลบแปดยกกำลังสองนะครับนะอ่าเจ็ดกำลังสองลบแปดกำลังสองแล้วก็ลบสามนะครับกำลังสองทั้งหมดหารด้วยสองครับ ดังนั้นครับครูจะได้ผลลัพธ์ของ u v เท่ากับลบสิบสองครับนี่คือคำตอบครับ สังเกตนะครับ u v มีสิทธิ์เป็นลบได้ไหมคำตอบคือได้เนาะเมื่อ u กับ v ทำมุมป้านซึ่งกันและกันนะครับผลการดอทกันจะต้องติดลบถูกไหมครับเราเคยอ่าเราเคยได้ตีแผ่สูตรนั้นมาแล้วเนาะจำได้ไหมครับนอกจากผลการดอทกันจะหาผลคูณเชิงสเกลาร์ได้แล้วยังบอกถึงมุมที่เกิดขึ้นระหว่างเวกเตอร์สองเวกเตอร์ได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้น u v ติดลบไม่ผิดนะครับไม่แปลกด้วยนะครับก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันเนาะมีคำถามอะไรถามได้นะครับเออนักเรียนได้ยินเสียงพัดลมไหมครับดังไหมไหวไหมมันรบกวนไหมครับ
ไม่รบกวนค่ะ
โอเคงั้นครูขออนุญาตนะครับวันนี้ถูกไล่ออกมาสอนข้างนอกนะครับเนื่องจากเสียงดังต่อมาครับตัวอย่างที่ ห้าจุดห้าจุดหนึ่งสอง ครับอ่ากำหนดขนาดของเวกเตอร์ u เวกเตอร์ v นะครับดังต่อไปนี้โจทย์กำหนดขนาดของเวกเตอร์ u บวกกับเวกเตอร์ v มานะครับแล้วให้หาขนาดของเวกเตอร์ u ลบเวกเตอร์ v ครับนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าถ้าครูตีแผ่นะครับขนาดของ u บวก v ทั้งหมดกำลังสองเนี่ยมันคือขนาดของ u กำลังสองบวกขนาดของ v กำลังสองแล้วก็บวกสองเท่าของขนาดของ u เอ้ยขอโทษบวกสองเท่าของ u dot กับ v ถูกไหมครับแต่ถ้าเป็น u ลบ v นะครับทั้งหมดกำลังสองสูตรมันก็คล้ายๆกันครับ อ่า แล้วก็แต่มันจะไปลบที่ตัวข้างหลังถูกไหมครับสองตัวที่มันต่างกันก็คือไอ้ตัวที่มันเป็นบวกเนี่ยครับข้างบนนะครับผลการ dot กันของเวกเตอร์ u กับเวกเตอร์ v มันจะคั่นด้วยเครื่องหมายบวกเนาะแต่ข้างล่างครับถ้าตรงกลางเป็นการหาขนาดของผลต่างนะครับพจน์สุดท้ายมันจะติดลบโจทย์กำหนดบวกแต่ให้หาขนาดของ อันลบนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องหาคือตอนนี้สิ่งที่เราไม่ทราบเลยก็คือ u v ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราต้องหาผลการ dot กันของ u v หรือสองเท่าของ u v นะครับของก้อนข้างบนออกมาให้ได้เพื่อที่จะนำไปแทนค่าในก้อนข้างล่างเราก็จะได้คำตอบครับ อ่ะ ลองดูครับ ดูก็เริ่มจากพิจารณาเนาะ ขนาดของ u บวก v ครับทั้งหมดกำลังสองครับมันคือก้อนนี้เนาะ อ่าเพราะฉะนั้นครับสองเท่าของ u v ครับก็ย่อมเท่ากับขนาดของ u บวกขนาดของ v กำลังสองเนาะ ครูก็แค่ย้ายข้างอยากได้อะไรก็คือย้ายมันมาไว้ด้านซ้ายแค่นั้นเองนะครับสังเกตนะครับครูเขียนสูตรบ่อยมากเลยเพราะต้องการให้พวกเราจำได้นั่นเองนะครับแต่หลังๆพอเราทำแบบฝึกหัดหรือทำโจทย์แล้วเราข้ามขั้นตอนของการ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะทบทวนสูตรได้เลยนะครับนักเรียนข้ามไปสู่การหาคำตอบได้เลยเนาะแรกๆอาจจะต้องเขียนสูตรบ่อยหน่อยเพราะว่าเขียนสูตรยิ่งเขียนสูตรบ่อยมันจะยิ่งผ่านหัวเราเข้ามาผ่านตาเราเข้ามาเราจะได้จำได้ถูกไหมครับแต่ถ้าหลังๆเนี่ยนักเรียนทำแบบฝึกหัดนักเรียนไม่จำเป็นต้องเขียนสูตรก็ได้นักเรียนโซโล่ไปเลยนะครับแต่ระวังพลาดนิดนึงนะครับต้องดูดีๆเนาะอ่ะ จะได้ครับ อ่ะสองเท่าของ u v ครับก็จะเท่ากับ สิบห้ากำลังสองครับลบสิบกำลังสองครับแล้วก็ลบห้ากำลังสองครับซึ่งเท่ากับหนึ่งร้อยครับ คิดมาให้แล้วนะครับเท่ากับหนึ่งร้อยเนาะ จะได้ครับ ดังนั้นครับ ขนาดของเวกเตอร์ u ลบเวกเตอร์ v ทั้งหมดกำลังสองครับก็ต้องเท่ากับขนาดของเวกเตอร์ u กำลังสองครับก็คือสิบกำลังสองครับบวกขนาดของเวกเตอร์ v กำลังสองครับคือห้ากำลังสองครับแล้วก็ลบสองเท่าของ u v ครับก็คือลบ หนึ่งร้อยนั่นเองครับซึ่งมีค่าเท่ากับ ยี่สิบห้าครับ อ่า นั่นคือสิ่งที่โจทย์ถามหาครับคือขนาดของเวกเตอร์ u ลบเวกเตอร์ v ก็จะเท่ากับห้าหน่วยครับ สังเกตนะเวลาที่ครูหาขนาดของเวกเตอร์ u บวกเวกเตอร์ v หรือขนาดของเวกเตอร์ u ลบเวกเตอร์ v ครูจะมีหน่วยเสมอถูกไหมครับแต่ถ้าถามหาผล dot มันไม่มีหน่วยถูกไหมครับหรือหากำลังสองก็ไม่เออจะใส่หน่วยกำลังสองก็ได้นะครับแต่อย่าลืมว่าสัญลักษณ์นี้นะครับคือขนาดของเวกเตอร์ u ลบเวกเตอร์ v เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีหน่วยครับ มีคำถามอะไรในข้อนี้ไหมครับ สงสัยตรงไหนถามได้ตลอดนะครับ วันนี้ดูครูบอมเร่งมากนะครับ เพราะว่าครูบอมมาสายนะครับ ขอโทษที แต่ถ้าไม่ทันบอกได้นะครับ แล้วเดี๋ยวครูจะแต่ถ้าจดไม่ทันไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวส่ง teaching paper ให้ แต่เมื่อเวลาเมื่อวานนี้คือลืมจริงๆนะครับลืมส่งให้ ครับ ดีที่ณัฐชัยมันทวงนะครับ อ่ะไปที่ตัวอย่างต่อมาครับ ตัวอย่างที่ ห้าจุดห้าจุดหนึ่งสาม ครับ อ่า ท่านเล่นจะสังเกตเห็นว่าตัวอย่างนี้กำหนดขนาดของเวกเตอร์ u เวกเตอร์ v และเวกเตอร์ w ครับ มีเวกเตอร์ตัวที่สามโผล่ขึ้นมาครับ แล้วบอกมาอีกนิดนึงว่าขนาดของ เอ้ย ผลรวมของเวกเตอร์ u เวกเตอร์ v แล้วก็เวกเตอร์ w ครับ ได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นเวกเตอร์ศูนย์ซะงั้น แต่โจทย์ให้หาอะไร ให้หาขนาดของเวกเตอร์ u ลบเวกเตอร์ v นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือ จะต้องหาองค์ประกอบที่นำไปสู่การคำนวณขนาดของเวกเตอร์ u ลบเวกเตอร์ v นะครับ ซึ่งมันต้องเกี่ยวข้องกับผล dot กันของเวกเตอร์ u กับเวกเตอร์ v อยู่แล้วเนาะ ซึ่งขนาดของเวกเตอร์ u รู้แล้ว ขนาดของเวกเตอร์ v รู้แล้ว ที่เหลือก็คือต้องหาสองเท่าของ u v ให้ได้นะครับ อ่ะ เรามาเริ่มจากสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ก่อนครับ โจทย์กำหนดอะไรมาให้เราบ้าง ขนาดของเวกเตอร์สามตัวครับ แต่สิ่งที่เพิ่มมาจากโจทย์ข้อที่ผ่านๆมาคือกำหนดไอ้ตัวนี้มาให้ครับ u บวก v บวก w ได้เป็นเวกเตอร์ศูนย์ครับ เพราะฉะนั้นครูลองมาตีแผ่ตรงนี้ก่อนเนาะ จาก u บวกกับ v ครับ บวกกับ w ครับ ได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นเวกเตอร์ศูนย์ครับ ซึ่งการบวกเวกเตอร์มีสมบัติการสลับที่มีสมบัติการเปลี่ยนกลุ่ม และมีกฎการตัดออกถูกไหมลูก เพราะฉะนั้นครูจะได้ครับ จะได้ว่าเวกเตอร์ u บวกกับเวกเตอร์ v ครับ จะมีค่าเท่ากับลบเวกเตอร์ w ครับ ย้ายได้เหมือนจำนวนจริงเลยถูกไหม เวกเตอร์นะครับ การบวกเวกเตอร์สามารถย้ายได้แบบจำนวนจริงเลยเนาะ เพราะฉะนั้นครับสิ่งที่ครูจะได้อีกอันหนึ่งครับ หมายความว่าไง หมายความว่าถ้าเอาเวกเตอร์ u บวกกับเวกเตอร์ v ครูจะต้องได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นเวกเตอร์ลบ w ครับ สองเวกเตอร์นี้คือเวกเตอร์ที่เท่ากัน พอมันเท่ากันแล้วเป็นยังไงอ่ะ ขนาดเท่ากันและทิศทางก็เป็นทิศทางเดียวกันถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นครูสามารถเขียนแบบนี้ได้เลยครับ ขนาดของ u บวก v ย่อมเท่ากับขนาดของลบ w ครับ อ่าเวกเตอร์ที่เท่ากันขนาดต้องเท่ากันครับ แถมไม่พอครับยังสามารถเขียนต่อได้อีกครับว่าอ้าวในเมื่อตัวขนาดมันเท่ากันครับ กำลังสองของขนาดก็ย่อมเท่ากันหรอก ไหมครับ ขนาดเท่ากันกำลังสองของขนาดต้องเท่ากัน การจะเขียนแบบนี้ได้นะครับ เราต้องมั่นใจว่าขนาดของ u บวก v กำลังเอ่อตัวนี้นะครับ ต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์และต้องมั่นใจว่าขนาดของเวกเตอร์ลบ w ต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ได้ถูกไหมครับ ซึ่งเห็นได้ชัดครับว่าขนาดคือจำนวนจริงศูนย์หรือบวกเท่านั้นไม่มีสิทธิ์ติดลบถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นครูยกกำลังสองทั้งสองข้างไม่ผิดถูกไหมครับ ได้คำตอบแบบนี้เลยนะครับอ่ะที่เหลือครับตีแผ่มันออกมาครับ ขนาดของเวกเตอร์ u บวกเวกเตอร์ v ทั้งหมดกำลังสองครับ ชัดมาก ครูครับอะไรมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ อ๋อครับขอบคุณครับแชมป์ อ่ามากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ครูครูตกเลขศูนย์ไปนะครับ รีบจัด ด้านซ้ายนะครับ ผลบวกของเวกเตอร์ u กับเวกเตอร์ v นะครับขนาดของผลบวกของเวกเตอร์ u บวกเวกเตอร์ v ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับจะเท่ากับนะครับ ด้านซ้ายจะเป็นขนาดของ u กำลังสองบวกขนาดของ v กำลังสองแล้วก็บวกสองเท่าของ u v ถูกไหมครับ ส่วนฝั่งขวาครับ มันคือขนาดของเวกเตอร์ w กำลังสองผู้เขียนแบบนี้ได้ไหมครับ ได้หรือไม่เพราะเหตุใดตอบใครก็ได้ช่วยตอบหน่อยครับจู่ๆครูเอาเครื่องหมายลบทิ้งได้ไหม ได้หรือไม่เพราะเหตุใดเปิดไมค์ตอบหน่อยครับ
ได้ครับ
ทำไมครับ
เออมัน มันเป็นขนาดหรือเปล่าครูมันก็แบบว่าอ๋อได้ครับ
อ่าใช่ครับ ขนาดของเวกเตอร์ w กับขนาดของนิเสธของเวกเตอร์ w ครับ มันเท่ากันแต่มันต่างกันที่สองเวกเตอร์นี้มีทิศทางตรงกันข้ามกันแค่นั้นเองอย่าลืมเนาะว่านิเสธของเวกเตอร์ก็คือเวกเตอร์ที่มีขนาดเท่ากับเวกเตอร์นั้นแต่ทิศทางมันแค่ตรงกันข้ามแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นครูก็เลยรวบรัดตัดตอนได้ครับเพราะว่าโจทย์กำหนดขนาดของเวกเตอร์ w มาให้ไม่ได้กำหนดขนาดของเวกเตอร์ลบ w มาถูกไหมครับอ่ะ มาครับเพราะฉะนั้นครับสองเท่าของ u v ครับก็จะเท่ากับขนาดของ w กำลังสองครับคือห้ากำลังสองครับลบขนาดของ u กำลังสองครับ ลบขนาดของ v กำลังสองครับเพราะฉะนั้นครูหาผลลัพธ์มาให้ได้แล้วนะครับเท่ากับ ห้าครับ อ่านี่คือสองเท่าของ u v ครับ ดังนั้นครับสิ่งที่โจทย์ต้องการครับคือขนาดของ u ลบ v ทั้งหมดกำลังสองครับก็ย่อมเท่ากับขนาดของ u กำลังสองครับ บวกขนาดของ v กำลังสองครับ ลบสองเท่าของ u v ก็คือลบห้าครับ ทำให้ได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นสิบห้าครับ นั่นคือ สิ่งที่โจทย์ต้องการครับคือขนาดของ u ลบ v ครับก็จะเท่ากับ square root ของสิบห้าหน่วยครับ ทุกบรรทัดที่ครูเขียนสังเกตนะครับครูสามารถร่ายยาวได้เลยเนาะมันมีเหตุผล support เสมอนะครับครูยังยืนยันในสิ่งที่ครูสอนพวกเราตอนม สี่ จำได้ไหมวิชาพิสูจน์นะครับทุกบรรทัดที่เราเขียนในการแสดงหรือการให้เหตุผลทางคณิตศาสตร์หรือการเขียนแสดงวิธีทำใดๆในคณิตศาสตร์หรือศาสตร์อื่นๆก็ตามนะครับ ถ้ามัน based on คณิตศาสตร์เนาะทุกบรรทัดที่เราเขียนมันจะมีเหตุผลเสมอนะครับไม่ใช่เขียนแบบว่าตามความรู้สึกนะครับคณิตศาสตร์หรือวิทยาศาสตร์เป็นศาสตร์ที่มาจาก fact ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นมันจะต้องเกิดขึ้นจากการมีเหตุผลและมีข้อเท็จจริง support ไม่ใช่เอาความรู้สึกหรือเอาทัศนคติหรือเอาความคิดเห็นมาตัดสินเนาะเพราะฉะนั้นเราระวังนิดนึงเวลาเราจะเขียนถ้าเขียนแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันแปลกๆว่ะเหมือนเราไม่สามารถให้เหตุผลได้ว่าทำไมเราถึงเขียนแบบนี้ได้ มันมันเป็น sense หรือเปล่าอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับเราสามารถที่จะต้องให้เหตุผลได้เสมอนะลูกเนาะ อ่ะ ต่อมาครับ <coughs> ลักษณะเดียวกันเลยครับตัวอย่างที่ หกจุดห้าจุดหนึ่งสี่ ครับ หกจุดห้าจุดหนึ่งสี่ โจทย์ถามหา สองประเด็นนะครับประเด็นแรกก็คือถามหาว่า u v มีค่าเท่าไหร่ และการที่สองถามหาว่ามุมระหว่างเวกเตอร์ u กับเวกเตอร์ v เป็นเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นครูก็เริ่มจากเดิมครับ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าลักษณะของโจทย์ข้อนี้ครับคล้ายๆกับโจทย์ข้อเมื่อกี้เนาะคล้ายๆกับโจทย์ข้อเมื่อกี้เลยเป็น u บวก v แต่โจทย์ข้อเมื่อกี้เป็นบวก w ถูกไหมครับแต่ข้อนี้เป็นลบ w ครับก็ไม่ได้ยากครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ จากครับเหมือนเดิม u บวก v ลบ w ครับได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นเวกเตอร์ศูนย์ครับ ครูก็จะได้ครับ u บวก v ครับเท่ากับเวกเตอร์ w นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นครับครูได้ว่าขนาดของเวกเตอร์ u บวกเวกเตอร์ v ทั้งหมดกำลังสองจะเท่ากับขนาดของเวกเตอร์ w กำลังสองครับ อ่าข้ามขั้นตอนไปนิดนึงนะครับ น่าจะได้เนาะถ้าไม่ได้บอกนะครับถ้างงบอกนะ ตอนนี้ครูเริ่มครูถ้าครูจำลองเป็นนักเรียนครูจะเริ่มชำนาญแล้วเพราะว่าเขียนสูตรมาบ่อยแล้วนะครับจำได้ละนะครับภาษาเมืองเขาบอกว่าเคี่ยวปองแง้มแล้วเห็นไหมเราเชี่ยวชาญแล้วช่ำชองแล้วนะครับ แตกสูตรครับ ขนาดของ u กำลังสองครับ บวกขนาดของ v กำลังสองครับ แล้วก็บวกสองเท่าของ u v ครับ จะเท่ากับขนาดของ w กำลังสองครับอ่ะแทนค่าครับ ตัวนี้คือสี่กำลังสองครับ v ก็คือห้ากำลังสองครับแล้วก็บวกสองเท่าของ u v ครับ ส่วนฝั่งขวาครับขนาดของ w ก็คือ รูทหกสิบเอ็ดกำลังสองครับเพราะฉะนั้นครับครูจะได้ u v นะครับก็คือย้ายข้างธรรมดาธรรมดานะครับจะได้ผลลัพธ์เท่ากับสิบครับ อ๋อย้ายไปนะครับย้ายสี่กำลังสองไปลบออกย้ายห้ากำลังสองไปลบออกนะครับแล้วหลังจากนั้นก็หารตลอดด้วยสองเนาะก็จะได้ผลลัพธ์แล้วนะครับวิธีการเขียนของครูอาจจะหลากหลายนิดนึงนะครับเพราะว่าไม่อยากให้พวกเราติดกับ รูปแบบมากเกินไปเราสามารถเขียนได้หลากหลายนะครับในการให้เหตุผลเนาะเพราะฉะนั้นการบ้าน ครูบอกว่าโอกาสที่พวกเราจะเขียนกันและได้เหมือนกันเป๊ะๆเนี่ยมันน้อยมากนะครับยกเว้นแต่พวกเราลอกกันถูกป่ะเพราะฉะนั้นเรามีสไตล์การเขียนของตัวเองเนาะพยายามหาแพทเทิร์นการเขียนของตัวเองให้ได้นะครับ แล้วเรื่องนี้ถ้านักเรียนเปิดไปดูแบบฝึกหัดเนาะเราจะพบว่าแบบฝึกหัดมันเยอะมากเลยครูทำไมมันถึงทำไมมันถึงเยอะอย่าลืมว่าแบบฝึกหัด ทุกอ่าหลายๆข้อมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือเป็นแบบฝึกหัดที่คุณดึงมาจากข้อสอบสอบเข้ามหาลัยนั่นหมายความว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ออกข้อสอบเยอะ พอสมควร เยอะพอสมควรไม่ใช่เยอะพอสมควรเยอะมากพอสมควรในเรื่องเวกเตอร์นะครับมันจะถามถึงขนาดของ u บวก v นะครับถามหาขนาดของ u บวก v ทั้งหมดกำลังสองหาผลการ dot กันของเวกเตอร์นะครับเพราะฉะนั้นครูอาจจะไม่ได้บังคับให้พวกเราส่งการบ้านแต่ถ้าพวกเราอยากได้ประโยชน์แล้วพวกเราเรียนแล้วพวกเราอยากรู้ว่าตัวเองยังขาดตกบกพร่องอะไรหรือขาดทักษะอะไรลองไปทำแบบฝึกหัดครับถ้าตราบใดที่เรายังไม่ได้ทำแบบฝึกหัดเราจะไม่รู้เลยว่าเราเป็นด้อยเรื่องไหนนะครับแม้แต่ตัวครูเองตอนที่ครูเรียนสมัยที่อยู่มัธยมเนี่ยพอนี่เหมือนเรียนในห้องรู้เรื่องว่ะเข้าใจว่ะแต่พอทำแบบฝึกหัดมีครั้งหนึ่งที่ทำแบบฝึกหัดเอ้ยทำข้อสอบไม่ได้ทำไมถึงทำไม่ได้อ่ะเพราะว่าอะไรเพราะเราชะล่าใจไงเราไม่ยอมไปฝึกไงครับ จริงๆแล้วโอ้โหพอไปทำแบบฝึกหัดโอ้โหทุกข้อที่เป็นข้อสอบนี่คือง่ายมากเลยเพียงแต่แค่ไม่ทำมันแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นนะครับเราต้องหาเวลาเปิดใจเนาะครูเข้าใจนะสถานการณ์แบบนี้พวกเราภาระงานพวกเราอาจจะเยอะนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าลืมนึกถึงตัวเองที่จะเอ่อสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับตัวเองในอนาคตเนาะว่าอย่าลืมว่าความสำเร็จของเราเราอยากได้คณะนี้เราอยากเรียนตรงนี้ ใครก็ให้เราไม่ได้นอกจากตัวเราเองนะครับไม่มีใครที่เฮ้ยเซ็นเข้าไปเข้าไปได้เลยคณะนี้ไปเรียนได้เลยนะครับพวกเราอาจจะเข้าไปเรียนได้แต่ถ้าศักยภาพพวกเราไม่ถึงหรือความพร้อมของเราไม่มีเรียนไปเหอะเดี๋ยวสุดท้ายมาพวกเราก็ต้องรีไทร์นะครับ มีตัวอย่างให้เห็นอยู่เยอะมากมายเลยเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเราอยากได้มันจริงๆเราต้องพยายามเราต้องอดทนนะครับเราต้องมุ่งมั่นเนาะและยิ่งเราได้เร็วที่สุดเท่าไหร่นะครับเราจะยิ่งอ่าสบายกว่าชาวบ้านเขามันเหมือนยกภูเขาออกจากอกอะลูก เนาะอันนี้ฝากไว้นะครับฝากไว้ในฐานะครูเนาะสอนพวกเราไปนะครับ อันนี้บ่นนิดนึงไม่ใช่บ่นอะสอนนะครับ ใครว่าครูบ่นไม่ได้นะ อ่ะต่อมาครับจงหามุมระหว่างเวกเตอร์ u กับเวกเตอร์ v ครับ หามุมระหว่างเวกเตอร์ u กับเวกเตอร์ v ครับครูก็กำหนดตัวแปรขึ้นมาครับ ให้ทีต้านะครับเป็นมุมระหว่างครับเวกเตอร์ u กับเวกเตอร์ v ครับ ให้ทีต้าเป็นมุมระหว่างเวกเตอร์ u กับเวกเตอร์ v นะครับ จากครับ cos theta ครับจะมีค่าเท่ากับ u v หารด้วยขนาดของ u คูณขนาดของ v ถูกไหมครับ อันนี้มาจากเรื่องของการ dot กันถูกไหมครับ มาจากไหน ถ้าใครจำไม่ได้เนาะเรามีสูตรนี้อยู่นะครับ u v เท่ากับขนาดของ u คูณขนาดของ v คูณกับ cos theta เนาะสังเกตไหมครับ สูตรพวกนี้คงไม่ได้ทิ้งเลยเนาะมันมันสามารถ recall มาใช้ได้เสมอเนาะอย่าลืมนะครับอ่าจะได้ครับ cos theta ของเรานะครับ ก็จะเท่ากับ u v หาไปแล้วครับ เมื่อกี้ หารด้วยนะครับ ขนาดของ u คือ สี่ หน่วยครับ ขนาดของ v คือ ห้า หน่วยครับ เพราะฉะนั้นครับครูได้ cos theta เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองครับ นั่นคือครับ theta ของเราก็จะเท่ากับ หกสิบ องศานั่นเองครับอ่าจบแล้วแค่นี้เองนะครับ สังเกตเนาะมันลิงก์หากันเสมอนะลูกนะ อันลืมอันไหนไม่ได้เด็ดขาดเลยนะครับ มันจะต้องแบบหยิบมาใช้แบบ auto recall ให้ได้นะครับอ่าต่อมาครับ ข้อ สิบห้า กับข้อ สิบหก ครับ สิบห้า สิบหกครูอยากให้พวกเราทำเองครับครูให้เวลา ห้า นาทีครับ ลองนั่งทำดู สอง ข้อนี้ แต่ใครเสร็จก่อนยกมือบอกในซูมได้เลยครับ สิบห้า กับ สิบหก นะครับ ตัวอย่างที่ ห้าจุดห้าจุดหนึ่งห้า กับ ห้าจุดห้าจุดหนึ่งหก ครับ สองข้อ ลงมือเลยลูก เวลาเหลือน้อยแล้วนะครับ ขออนุญาตเฉลยก่อนเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวนักเรียนลองไปดูว่าถ้าทำแล้วทำไม่ได้หรือติดขัดตรงไหนนะครับ เดี๋ยวเรียนถามทีหลังก็ได้นะครับ ตัวอย่างที่ ห้าจุดห้าจุดหนึ่งห้า ครับ นักเรียนจะได้คำตอบเป็นขนาดของ u ลบ v เท่ากับ square root ของ เจ็ด นะครับ หน่วยเนาะ อย่าลืมนะครับ เวลาที่เราหาออกมาสูตรของเรามันเป็นกำลังสอง เพราะฉะนั้นเวลาเราจะตอบกำลังหนึ่งนะครับ เราอย่าลืมว่ามันต้องเป็น square root เจ็ดเนาะ แต่ความเป็นจริงแล้วปกติเนาะ เวลาเราถอดรากแบบนี้มันต้องเป็นเครื่องหมายบวกลบถูกไหมครับ แต่ที่เราไม่เขียนฝั่งลบเพราะอะไร เพราะเรากำลังหาขนาดถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นขนาดไม่มีสิทธิ์ติดลบนะครับ ก็เลยตอบแค่ square root เจ็ดหน่วยนะครับ ส่วนตัวอย่างที่ ห้าจุดห้าจุดหนึ่งหก ครับ เราจะได้ทีต้าเท่ากับ หกสิบ องศานะครับ ข้อนี้มันเริ่มจากการที่โจทย์กำหนดขนาดของ สาม เท่าของเวกเตอร์ u ลบ สอง เท่าของเวกเตอร์ v กำลังสองมาให้ก่อนนะครับ แต่ทีนี้โจทย์บอกอีกนิดนึงว่าขนาดของเวกเตอร์ u กับเวกเตอร์ v นะครับ มันเป็นเวกเตอร์หนึ่งหน่วย พอมันเป็นเวกเตอร์หนึ่งหน่วยปุ๊บนะครับ มันก็ มีขนาดเท่ากับหนึ่งหน่วยถูกไหมครับพอมันมีขนาดเท่ากับหนึ่งหน่วยปุ๊บ พอเราไปเจอ สาม ยู u มีขนาดหนึ่งหน่วยสามเท่าของ u ก็จะต้องมีขนาดสามหน่วยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นนะครับครูก็เลยเปลี่ยนไอ้ตัวเนี้ยครับลูก สาม ยู กำลังสองนะครับให้กลายเป็น สาม ยู กำลังสองเพราะ u คือเวกเตอร์หนึ่งหน่วยนะครับในขณะที่ สอง วี กำลังสองครับมันก็คือสองกำลังสองนั่นเองเนาะ เราก็จะได้เฮ้ยเดี๋ยวนะนักเรียนข้อนี้ครูเหมือนจะผิดอันนี้เป็นลบหนึ่งส่วนสองนะครับ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่ได้เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบองศานะครับไม่ใช่หกสิบนะครับ ขอโทษทีครับ อ่ะทีนี้นะครับ หมดเวลาละไม่เป็นไรอ่ะครูฝากพวกเรานะครับไปทำการบ้านเนาะไปไล่ทำแบบฝึกหัดที่ ห้าจุดห้า ได้เลยนะครับข้อไหนที่ทำได้ทำมาก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวครูไปต่อในคาบเรียนถัดไปนะครับเป็นเรื่องของสามเวกเตอร์แล้วก็การหามุมที่เหลือนะครับโจทย์เรื่องนี้ตัวอย่างเรื่องนี้ค่อนข้างจะเยอะนิดนึงนะครับแต่เราต้องฝึกเนาะเพราะมันเป็นเรื่องที่ออกข้อสอบเยอะนะครับ มีคำถามอะไรไหมครับ ถ้าไม่มีแล้ววันนี้ไว้เท่านี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ